สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูนิดจะมาให้ 3 เทคนิคในการเขียนสมการเคมีพิชิตทุกสนามสอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กม.3 ที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าม.4 โครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการวมว พสวท หรือไม่ก็เป็นของจุฬาภรณ์ที่ใช้ข้อสอบของมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาปรับพื้นฐานการเขียนสมการเคมีเนาะ ครูจะมาให้ 3 เทคนิคในการเขียนสมการเคมีกันนะคะ หรือพี่ๆม.ปลายที่กำลังเรียนเคมีอยู่และเตรียมที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็ต้องใช้สมการเคมีเป็นตัวเปิดทางเพื่อให้เราได้คะแนนในการที่เราจะสอบเคมีนะคะ เพราะฉะนั้นหัวใจของการเรียนเคมีนะ เริ่มต้นเลยนอกจากรู้ชื่อธาตุรู้ชื่อไอออนเสร็จแล้วนะคะ จะต้องมารู้จักกับสมการเคมีนะคะ แล้วทำไมเราถึงต้องเขียนสมการเคมี หนูเห็นไหมคะในรูปที่ครูเอามาให้ เราทำสาร2สารมาทำปฏิกิริยากันนะคะ อย่างเช่นครูบอกว่าเอาโพแทสเซียมไอโอไดด์มาทำปฏิกิริยากับเลดทูไนเตรต เราก็ต้องรู้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยเป็นอะไรนะคะ เป็นอะไร ในวันนี้ครูจะมาสอนเขียนสมการแล้วก็ดุลสมการอย่างง่ายโดยที่เรายังไม่ต้องคำนึงถึงสถานะของสาร ก่อนที่เราจะไปคำนึงถึงว่าอันนั้นของแข็งของเหลว เราต้องเรียนเรื่องการละลายก่อนนะคะ วันนี้เอาเขียนให้ได้นะ และช่วงนี้ใครที่เตรียมตัวสอบเข้าม.4 ที่จะเรียนโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นวมว พสวท Mwit Kvis นะคะ ถ้าสนใจให้ครูแบบเดี๋ยวครูจะออกมาติวให้เรื่อยๆนะ เข้ามาเรียนฟรีได้ที่หน้าเพจนะคะอ้าวทีนี้มาดูก่อนเลยนะ เห็นไหมคะ อย่างตัวเนี้ยโพแทสเซียมไอโอไดด์เห็นไหมคะ ปกติแล้วเขาก็จะต้องแตกตัวออกเป็นโพแทสเซียมไอออนกับไอโอไดด์ไอออน ส่วนเลดไนเตรตเห็นไหม ก็ต้องเป็น PbE 2บวกกับไนเตรตลบ แล้วเวลาที่เราจับสมการนะลูก หลักการในการเขียนสมการเคมีนะ ให้เอาบวกตัวหน้า ไปคู่กับลบตัวหลังอย่างนี้นะคะ บวกตัวหน้าไปคู่กับลบตัวหลัง แล้วก็บวกตัวหลังมาคู่กับลบตัวหน้า แล้วก็จะได้สารผลิตภัณฑ์ออกมา อย่างตัวนี้ก็จะได้เป็นโพแทสเซียมไนเตรตกับเลดไอโอไดด์ทีนี้ก่อนอื่นที่เราจะเขียนสมการเคมีได้นะ ก่อนที่เราจะเขียนสมการเคมีได้หนึ่งเราต้องรู้ก่อนนะว่าตัวนี้แตกตัวออกเป็นประจุอะไร และแตกตัวเป็นไอออนบวกไอออนลบมีประจุอะไรบ้างนะคะทีนี้มาดูต่อมาครูเริ่มเลยนะคะ วันนี้มาเร็วกว่าทุกๆวัน ปกติครูจะมาไลฟ์ประมาณ3 ทุ่มเนาะ พอดีวันนี้เดี๋ยวมีงานต่อนะคะ มีงานต่อมาดูเราครูจะมาให้3เทคนิคง่ายๆก่อนนะคะ เริ่มต้นเลยเทคนิคที่1ต้องเขียนสารประกอบที่เขาให้มาให้ได้ แล้วใครบ้างที่ติดปัญหาในการเขียนสารประกอบ ถ้าใครติดปัญหาในการเขียนสารประกอบ คอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวไลฟ์หน้าครูจะมาพาเขียนนะคะ อันนี้อย่างเช่น silver nitrate silver สารประกอบของ silver nitrate เขียนอย่างไร ปกติ silver เป็นธาตุ transition ปกติจะมีประจุได้หลายค่ายกเว้นอยู่3ตัวนะ ใครที่เป็นลูกศิษย์ครูนิดน่าจะแม่น จะมี3ตัวที่มีประจุได้ค่าเดียว ใครรู้บ้างเอ่ย ก็จะมี silver บวก1 Ag บวก1ใช่ไหมคะ zinc 2บวก แล้วก็สแกนเดียม3บวกที่มีประจุได้ค่าเดียว เทคนิคแรก เขียนสารประกอบออกมาให้ได้ก่อนเขียนยังไง อย่างเช่น silver ก็ Ag นะคะ ทีนี้หนูเขียนอย่างนี้เลย Ag บวกไนเตรต NO 3ลบอย่างนี้ นี่บวก1กับลบ1ประจุจะหายพอดีนะคะ การเขียนอย่างเงี้ยคือเขียนสารประกอบไอออนิกจะอยู่ในการปรับพื้นฐานในการเรียนเคมีนะ ใครยังไม่แม่นบอกยังไม่แม่นเดี๋ยววันหลังจะมาสอนอันนี้ให้นะคะ แล้วใครที่กำลังแบบว่าตั้งการที่จะสอบเข้าม.4 ห้องโครงการพิเศษแน่ๆ โอ้อยากไปเรียนเด็กทุนอะไรอย่างนี้นะคะ พวกนี้ก็ต้องรู้ไว้นะลูกรู้ไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ในการคำนวณต่อนะคะ เขาจะใช้เนื้อหาม.ต้นที่เป็นวิทยาศาสตร์ด้วย แล้วบางเรื่องจะแตะเนื้อหาม.ปลาย ไม่ถึงขั้นม.ปลาย แต่คือเป็นพื้นฐานของเคมีที่เราจะต้องรู้ แล้วเราก็ต้องเอามาเขียน เอามาคำนวณนะ โอเคไหมซิลเวอร์ไนเตรตบวกกับกรดไฮโดรคลอริก ถ้าเขาเป็นสารละลายเนี่ย เขาจะเป็นไฮโดรคลอริก แต่ถ้าเขาเป็นแก๊สเขาจะเป็นไฮโดรเจนคลอไรด์นะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายสวัสดีกันนะ บวกกับกรดไฮโดรคลอริก วันนี้ครูเน้นว่าวันนี้ครูยังไม่ได้เขียนสถานะนะ เดี๋ยววันหลังจะมาสอนว่าอะไรที่ละลายน้ำได้อะไรที่ไม่ละลายน้ำแล้ววันนั้นเราจะมาใส่สมการเคมีกันนะคะ โอเคเปล่า อ้าวใครเข้ามาอย่าลืมนะคะ เวลาเทคนิคในการเขียนเทคนิคแรกที่ครูให้นะไปแล้วหนึ่งเทคนิคนะคะ คือเราจะต้องเขียนสารประกอบออกมาให้ได้ และเทคนิคที่2เนี่ย เวลาเราแตกตัวออกเป็นไอออนเนาะไฮโดรคลอริกแตกออกเป็น H บวกกับคลอไรด์ลบนะคะ ให้เอาบวกตัวหน้าไปจับคู่กับลบตัวหลังนะ นี่บวกตัวหน้าไปจับคู่กับลบตัวหลังจะเกิดการสลับที่กันไปไปมาๆนะคะ บวกตัวหน้าไปคู่กับลบตัวหลังจะได้เป็นซิลเวอร์คลอไรด์ใครไม่รู้ทำไมครูถึงได้ซิลเวอร์คลอไรด์เพราะซิลเวอร์บวก1คลอไรด์ลบ1ประจุจะหักล้างหายพอดีเลยนะคะ จะได้เป็นซิลเวอร์คลอไรด์แล้วก็เอาตรงนี้เป็นบวกนะคะลูก ตรงนี้เป็นบวกนะ บวกตัวหลังไปคู่กับลบตัวอะไรคะ บวกตัวหลังไปคู่กับลบตัวหน้านั่นเอง อ้าว โปรตอนมาคู่กับลบตรงนี้คู่กันนะคะ ก็จะบวกกับกรดในอะไร กรดไนตริกแบบนี้ อันนี้คือแล้วบอกไปทุกครั้งของการเขียนสมการใครตอบครูได้บ้าง ทุกครั้งของการเขียนสมการต้องอย่าลืมทำอะไร ใครรู้ใครรู้ การเขียนสมการเคมี 1 เขียนสารประกอบของสารตั้งต้นให้ได้ 2 เขียนสารประกอบของสารผลิตภัณฑ์ให้ได้ เสร็จแล้วข้อ 3 จะต้องอย่าลืมดุลสมการ ดุลสมการ และสมการเคมีที่สมบูรณ์จะต้องใส่สถานะนะคะ แต่วันนี้ครูบอกเลยว่าเป็นการเขียนสมการเคมีอย่างง่าย ซึ่งครูยังไม่ให้ใส่สถานะนะ เดี๋ยววันหลังครูจะมาไลฟ์ว่าอะไรเอ่ยที่ละลายน้ำได้ อะไรที่ละลายน้ำไม่ได้ แล้วเราจะมาใส่สถานะกัน วันนี้เราเขียนสารผลิตภัณฑ์ออกมาให้ได้ และดุลสมการให้ได้ก่อน โอ้โห หัวใจกันมารัวๆ ใครเข้ามาแล้วกดหน้าเหลืองให้ครูหน่อย มันจะทำให้คนเห็นกดหน้าเหลืองเข้ามาเลยนะจ๊ะ ปกติจะไลฟ์ประมาณ 3 ทุ่ม แต่วันนี้เดี๋ยวมีงานที่จะต้องทำต่อก็เลยออกมาไลฟ์เร็ว วันนี้จะมาให้ 5 ข้อสั้นๆนะคะ 3 เทคนิคในการเขียนสมการเคมีเนาะ แล้วก็พอเขียนเสร็จต้องดุลสมการเสมอ อย่าลืมทุกครั้งของการเขียนสมการเคมีนะลูก อย่าลืมการดุลสมการ ถ้าไม่ดุลสมการไม่ได้นะจ๊ะ อ้าวดุลยังไงเวลาเช็คการดุลสมการเนาะ Ag บวก1 Ag <laughs> ก็น่ามี1ตัว ข้างหลังมี1ตัวแสดงว่าเท่ากันแล้ว เท่ากันแล้ว ไนเตรตมี1มี1 มีกลุ่มเดียวกันก็เท่าแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นสมการนี้ดุลแล้วลูกดุลแล้ว แค่นี้เองเห็นไหมอย่าลืมเทคนิคของครูนะ บวกตัวหน้าไปคู่กับลบตัวหลัง บวกตัวหลังมาคู่กับลบตัวหน้า แต่ก่อนที่จะเขียนสมการเคมีให้ได้ ต้องรู้นะลูกว่า Ag บวก1ไนเตรตลบ1นะ ใครยังไม่แม่นเรื่องนี้เม้นไว้ข้างล่างได้ เดี๋ยวครูจะมาสอนให้เรื่องสารประกอบไอออนิก มีใครบ้างที่กำลังจะเตรียมสอบเข้าม.4 ห้องเรียนพิเศษต่างๆ บอกหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใครจะสมัครวมวรีบสมัครนะคะ หมดเขตรับสมัครวันที่ 31 สิงหานี้นะ อ้าวสำหรับพี่ม.ปลายถ้าเขียนสมการเคมีไม่ได้ จุดเริ่มต้นของการเรียนเคมีของหนูก็จบเหมือนกันนะจ๊ะ อย่าลืมนะ อ้าวเห็นไหม lead two nitrate lead คือ PB ทีเนี้ยถ้าเป็นธาตุ transition เขาจะต้องบอกประจุด้วยเลขโรมันเห็นไหมเขาให้มาแล้วเป็น2บวกเห็นไหมคะ โอเค ติ้งแงว โอเคนะคะ เขาให้มาแล้วเป็น2บวก ต่อทีนี้เป็น lead two ไนอะไรคะลูก เป็น lead two nitrate นะคะ เป็น lead two nitrate อันนี้ก็จะเป็น PB ตรงนี้จะเป็น PB 2บวกนะ กับไนเตรตลบอย่างนี้นะคะ ไนเตรตของเราคือลบ1นะ ทีนี้ PB 2บวกเสร็จปุ๊บ ไนเตรตของเราก็เลยต้องห้อยอะไรนั่นเอง ห้อย2 โอเค ก็นั่นเลย ไนเตรตของเราก็เลยต้องห้อยอะไรคะลูก ห้อย2นั่นเองนะคะ ห้อย2โอเคนะ <laughs> โอเคอ่ะ lead two nitrate บวกกับโพแทสเซียมไอโอได ไอโอไดเสียงครูชัดไม่ชัดบอกด้วยนะคะ เสียงชัดไม่ชัดบอกด้วยนะ ใครเข้ามาแล้วแล้วมีเพื่อนมีน้องหรือมีคนที่เรารักนะคะกำลังจะเตรียมตัวสอบเข้าม.4 ห้องโครงการพิเศษนะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กวมว เด็กพสวท แล้วก็ที่เขากำลังเรียนเคมีอยู่นะคะ ฝากแชร์ฝากแท็กให้ด้วยนะ โอเคนะ ทีนี้ต่อนะคะ lead เห็นไหมคะทำไมครูถึงห้อย2ตรงนี้ เพราะ PB กี่บวกคะลูก PB 2บวก PB 2บวกนะ <laughs> เด็กบอกครูทำอะไรเนี่ย PB 2บวกนะคะ ไนเตรตลบเดียว แล้วทำไมครูถึงต้องใส่วงเล็บ เพราะเขาคือกลุ่มอนุมูลอิสระ กลุ่มอนุมูลอิสระก็คือมีสารมากกว่า1ตัวใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องใส่อะไรนั่นเอง ใส่วงเล็บนะ อย่าลืมนะ ถ้าเป็นธาตุตัวเดียวเราจะไม่ใส่วงเล็บนะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มอนุมูลอิสระเราถึงจะใส่วงเล็บนะ ทีนี้อย่าลืมเทคนิคต่อไป โพแทสเซียมไอโอไดด์ K บวก I ลบ แล้วเราก็จะเอาบวกตัวหน้ามาคู่กับลบตัวอะไรเอ่ย เหมือนเดิม ลบตัวหลังนะคะ บวกตัวหน้าคู่กับลบตัวหลังนะ พอมาคู่กัน คู่กันเสร็จทำยังไงต่อ คู่กันเสร็จทำยังไงต่อ ทีนี้ พอเขียนเสร็จนะคะเราก็จะได้เป็น PbI ห้อยอะไรนั่นเอง I ห้อย2เห็นไหมคะทำไม I ถึงห้อย2เพราะ Pb ของเรา2บวก I ลบ1นะแล้วต่อไปก็เอาบวกตัวหลังบวกตัวหลังอย่างนี้นะคะมาคู่กับลบตัวหน้าก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย จะได้เป็นอะไรเอ่ย มันได้เป็น KNO 3เห็นไหมคะเห็นไหมคะแต่ข้อนี้สมการดุลหรือยังเอ่ยสมการดุลหรือยังใครดูออกบอกครูด้วยแล้วใครดูออกอ่ะเห็นไหม Pb 2บวกตรงนี้คือสิ่งที่หนูมักจะผิดไนเตรตเป็นกลุ่มอนุมูลอิสระต้องใส่วงเล็บแล้วห้อยอะไรคะห้อย2อันนี้อย่าให้พลาดอย่าให้เสียคะแนนนะทุกๆคนแล้วต่อไปบวกตัวหน้าไปคู่กับลบตัวหลังอย่างนี้นะคะเวลาเขียนสมการเคมีเนาะแล้วตรงนี้ห้อย2เพราะ Pb ของเรา2บวกเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเขียนสมการเคมีอย่าพลาดนะคะอย่าพลาด แล้วก็บวกตัวหลังมาคู่กับลบตัวหน้าเสร็จแล้วทีเนี้ยอย่าลืมดุลสมการดุลสมการยังไงไนเตรตมีอยู่2แต่เห็นไหมคะอันนี้มีแค่กลุ่มเดียวเพราะฉะนั้นเราเติมเลข2ตรงนี้นะลูกเติมข้างหน้าแบบนี้ แล้วที่ผิดรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นหนูก็จะมาใส่วงเล็บห้อย2อย่างเงี้ยไม่ถูกนะคะการที่เราจะเขียนห้อย2อย่างเงี้ยจะเกิดจากประจุของธาตุที่เป็นประจุบวกข้างหน้า นะคะไม่ได้ว่ามันจะมาเหมือนเดิมทุกครั้งของการเขียนสมการเคมีให้ยึดประจุของธาตุเป็นหลัก เขียนเสร็จแล้วถ้ามันไม่เท่ากันค่อยมาดุลสมการทีหลังหลายๆคนนะลูกศิษย์ครูก็เป็นเริ่มต้น I ห้อย2ข้างหลังก็ห้อย2ก็ไม่ถูกนะคะอ่ะทีนี้สมการเห็นไหมข้างหลัง I มี2ตัวข้างหน้าเราก็ต้องเติมเลขอะไรนั่นเองเติมเลข2เห็นไหมสมการนี้เท่ากันหรือยังคะเท่าแล้วอย่าลืมนะ เทคนิคแรกเขียนสารประกอบสารตั้งต้น2หาผลิตภัณฑ์ให้ได้และ3ดุลอะไรคะลูกดุลสมการดุลสมการอย่าลืมดุลสมการนะคะแล้วก็เวลาเช็คถ้าเป็นกลุ่มอนุมูลอิสระถ้าหนูจะ ห้อย2หนูต้องใส่วงเล็บด้วยเสมอเสมออันนี้ครูเน้นเลยนะเสมอ นะคะใส่วงเล็บด้วยเสมอนะแล้วเขียนเสร็จเช็คสมการดีๆอย่าหลงว่าเอ้ยคุณครูข้างหน้ามันวงเล็บ2ข้างหลังก็วงเล็บ2ไม่ใช่ ทุกครั้งของการเขียนเราจะยึดไอออนหรือยึดประจุเป็นหลักนะโอเคไปดูตัวต่อไปข้อ3นะคะวันนี้ครูเอามาให้ทั้งหมด5ข้อด้วยกันแบเรียมคลอไรด์ BaCl ห้อย2คุณครูทำไมถึงรู้แบเรียมหมู่2 2บวกคลอไรด์หมู่7ลบ1อย่างเงี้ยนะคะใครที่เต็มตัวจะสอบเข้าม.4 หนูต้องรู้ไว้ด้วยนะลูกพื้นฐานของเคมีคือไม่ได้แบบลึกลงไปไปเรียนเคมีม.4 ม.5 ม.6 ไม่ขนาดนั้นแต่พื้นฐานเบื้องต้นของเคมีเนี่ยที่จะทำให้หนูทำข้อสอบได้ต่อไปหรือทำโจทย์ได้หนูต้องรู้หนึ่งแหละรู้จักไอออน รู้จักประจุบวกประจุลบ รู้จักสารประกอบไอออนิก สารประกอบโควาเลนต์ และต้องได้สมการเคมีนะคะ อันนี้สำคัญมาก บวกกับกรดไนตริก กรดไนตริกคือ H บวกกับ NO3 ลบอย่างนี้นะลูก H บวกกับ NO3 ลบนะคะ ทีนี้ อย่าลืมเทคนิคของครู เอาบวกตัวหน้าไปจับคู่กับลบตัวหลังอย่างนี้นะ แล้วแบเรียม2บวกกับไนเตรตหนูเห็นไหมคะ ตรงนี้ผลิตภัณฑ์ที่หนูจะได้เป็นแบเรียมไนเตรต ตรงนี้ต้องใส่วงเล็บห้อยไรด้วยเสมอ ห้อย2 ทำไมถึงห้อย2 เพราะแบเรียม2บวก แล้วไนเตรตเป็นกลุ่มอนุมูลอิสระทุกครั้งเนี่ยเวลาเราจะห้อยตัวเลขที่เป็นกลุ่มอนุมูลอิสระต้องวงเล็บด้วยเสมอสำคัญมากๆนะคะ อันนี้ครูยังไม่ได้ยึดว่าเอ๊ะอันนี้ใส่สถานะอะไรนะลูก ที่ยังไม่ใส่สถานะเพราะอะไร เพราะว่าอยากให้เขียนพื้นฐานสมการเคมีเริ่มต้นให้ได้เนาะ โดยเฉพาะน้องๆที่จะสอบเข้าม.4 อันนี้เน้นมากๆนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ครูก็จะติวเด็กที่สอบวมว พสวทนะคะ อ้าวมาบวกตัวหลังมาคู่กับลบตัวหน้าบวกก็ได้เป็นไฮโดรคลอริก H บวกกับ Cl ลบนะ โอเคไหม แล้วสมการดุลหรือยัง ทุกครั้งของการเขียนสมการอย่าลืมดุลสมการสำคัญมากๆเลย <laughs> อย่าลืมดุลสมการนะคะ อย่าลืมดุลสมการ อ้าว เห็นไหมคะ ไนเตรตห้อย2ไนเตรตห้อย2ตรงนี้ก็ใส่เลขอะไรนั่นเอง เลข2คอไลน์ข้างหน้าคอไลน์มีอยู่2ตัวข้างหลังก็เติมเลขอะไร เลข2เห็นไหมคะ สมการดูแล้ว ถ้ายังไม่แน่ใจว่าดุลเสร็จไม่เสร็จให้เช็คอีกรอบ แบเรียมมี1อันนี้มี1ไนเตรตมี2อันนี้ก็มี2แค่นี้เองลูก เด็กๆโคราชวมวจะมีอยู่2ที่ก็คือที่ราชสีมากับที่สุรวิวัฒน์นะคะ ชอบที่ไหนก็ลองไปเลือกเอานะ อย่าลืมไปสมัครนะลูกหมดเขตรับสมัครวันที่31สิงหาคมนี้นะคะ ใครที่สมัครได้ไปลองสนามสอบนะ ใครลูกศิษย์ครูที่ติดไปก็ส่วนใหญ่เขาไปเขาก็มาเล่าให้ฟังเนาะว่าเขาก็มีทุนให้นะคะ ครูค่าหอค่าอะไรเขาก็ให้เนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยแหละสำหรับใครที่จะไปเรียนสายนี้หรือมีความมุ่งหวังอยากจะไปสอบนะคะ ถ้าเป็นพสวท ถ้าที่โคราชบ้านเราก็อยู่ที่สุรนารีนะ ใครสนใจอยากไปเรียนนะคะ ไปสมัครสอบได้โอเคไหม แล้วพื้นฐานอันนี้ก็จะใช้เวลาที่หนูจะทำข้อสอบเนาะ อย่างน้อยเรียนเคมีเนี่ยจะต้องรู้สมการเคมีนะลูก ถ้าเขียนสมการเคมีไม่ได้นี่ก็จบเหมือนกันนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ อ้าวทีนี้มาดู ซิลเวอร์ไนเตรตมาต่ออีก2ข้ออีก2ข้อเร็วๆ ซิลเวอร์ไนเตรต Ag AgNO 3 Silver Ag บวก ไนเตรต NO 3ลบ โอเคเปล่าแคลเซียมแคลเซียม2บวกคลอไรด์ลบ1คุณครูทำไมหนูไม่รู้เลยว่าอะไรมันบวกอะไรมันลบ แสดงว่าหนูไม่ได้ตารางธาตุ ใครที่แบบครูเขียนเฮ้ยแคลเซียม2บวกแล้วบอกไม่ได้ว่าไอเนี่ยแคลเซียม2บวก แสดงว่าไม่ได้ตารางธาตุไปไล่สักหน่อยนะคะลูกไล่แนวตั้งเลยหมู่2มีอะไรหมู่3มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมู่6ลบ2หมู่7ลบ1คือแล้วคือตารางธาตุเนี่ยถ้าอย่างไม่ได้เลยให้ได้สัก20ตัวแรกเนาะถึงแม้จะเป็นม.ต้นก็ตามนะคะแต่ข้อสอบที่สอบเข้าม.4 เนี่ยไม่ได้เจาะลึกลงไปถึงเนื้อหาว่า4 5 6นะลูกเขาเอาแบบเหมือนผิวๆอะเนาะเอาพื้นฐานของเคมีนี่แหละแต่หนูก็ต้องรู้เพื่อที่จะเอาไปทำเอาไปวิเคราะห์ข้อสอบต่อนะอย่าลืมบวกก็ไปคู่กับลบอย่างนี้นะคะซิลเวอร์ไนเตรตได้แคลเซียมคลอไรด์อย่าลืมห้อย2นะเพราะแคลเซียมกี่บวกคะ แคลเซียม2บวกแคลเซียม2บวกนะ <laughs> โอเคไปต่อนะคะเราก็จะได้เป็นซิลเวอร์คลอไรด์และสิ่งสำคัญเลยที่หนูๆต้องรู้และมักจะผิดคืออะไรคุณครูสารตั้งต้นห้อย2ข้างหลังมาห้อย2แบบเนี้ยผิดมหันต์ด้วยนะคะการเขียนสมการเคมีทุกครั้งครูบอกเสมอยึดประจุเป็นหลัก ยึดหลักการเกิดสารประกอบไอออนิกนะลูกอย่างอันเนี้ยบวก1อันนี้ลบ1ก็จะได้เป็นซิลเวอร์คลอไรด์ปกติแล้วเวลาเขียนแล้วที่หลงกันอะเพราะอะไรเขียนแล้วมันไม่เท่า พอเขียนเสร็จอ้าวคุณครูทำไมสมการหนูไม่เท่าล่ะพอไม่เท่าพอไม่เท่าปุ๊บก็เป็นยังไงคะก็พยายามที่จะแบบทำให้มันเท่าด้วยการไปลอกสารข้างหน้ามาจริงๆแล้วไม่ใช่นะลูกเขียนปกติแล้วมาดุลสมการทีหลังอันนี้สำคัญมากๆเลยบวกตัวหลังมาคู่กับลบตัวหน้าตรงนี้ก็ต้องเป็นแคลเซียมไนเตรตเนี่ยเห็นไหมคะสิ่งสำคัญเลยที่ครูเน้นนะลูกถ้าเป็นกลุ่มอนุมูลอิสระต้องใส่วงอะไรด้วยเสมอใส่วงเล็บ ใส่วงเล็บแคลเซียม2บวกไนเตรตก็ต้องห้อยอะไรคะห้อย2แล้วพอเขียนเสร็จนะเขียนเสร็จก็ต้องดุลอะไรด้วยเขียนเสร็จก็ต้องดุลสมการเคมีด้วยนะคะอย่าลืมเขียนเสร็จต้องดุลด้วยทำยังไงให้ดุลหลักการดุลก็คือทำสองฝั่งให้มันเท่ากันทำสองฝั่งให้มันเท่ากันทำยังไงนับเลยเลยลูก Hg อันนี้1อันนี้1 A เท่าแล้วพอ ไนเตรตอันเนี้ยถ้าครูไม่ใส่วงเล็บแสดงว่ามันมีแค่1กลุ่มอันนี้ครูใส่วงเล็บ A มี2เราก็เติมเลข2ข้างหน้าหนูดูเวลาครูเติมตัวเลขนะ เวลาเติมตัวเลขเนี่ยคือทำให้มันเท่ากัน ถ้าสารประกอบมันเสร็จแล้วเนี่ยเอามาใส่ด้านหน้านะลูก อย่าไปหลงว่าเอาไปห้อยข้างหลังนะคะ ทีนี้เห็นไหมเอ่ย ไนเตรต2 2แล้วนะ silver มี 2 เราก็เติมเลขอะไรข้างหน้า เลข2แบบนี้เห็นไหมคะ ดูสังเกตเวลาครูเติมดีๆ ทำให้คลอไรด์อันนี้มี 2 อันนี้ก็ 2 แล้ว แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นครูสรุปให้นะ 3 เทคนิคในการเขียนสาร สมการเคมีพิชิตทุกสนามสอบเลย เพราะทุกครั้งที่หนูไปสอบเนี่ยยังไงก็ต้องสอบ คือเคมีก็ต้องเขียนสมการออกมาให้ได้นะคะ คือ1นะ 1จะต้องเขียนสารประกอบของสารตั้งต้นให้ได้ เขียนสารตั้งต้นให้ได้ และ2ต้องรู้ว่าอะไรมีประจุเป็นอะไร อย่างเช่นแบเรียม2บวกอย่างเงี้ย แล้วเอาบวกตัวหน้าไปคู่กับลบตัวหลัง บวกตัวหลังมาคู่กับลบตัวหน้า และ3เขียนเสร็จต้องดุลสมการ สำคัญมากๆ สำคัญมากๆในการดุลสมการนะคะ แล้วหลักการดุลสมการนะลูก เวลาดุลเนี่ยเช็คข้างหน้ากับเช็คข้างหลังให้เท่าๆกันนะคะ แล้วพอดุลได้เสร็จปุ๊บหนูก็จะได้สมการแล้ว เดี๋ยววันหลังครูจะมาพาใส่สถานะว่าอะไรคือของแข็งของเหลวแก๊สนะคะ ใครที่มาดูย้อนหลังไลน์นี้แล้วเตรียมตัวที่จะสอบเข้าม.4 กังวลเรื่องอะไร และอยากให้ออกมาติวให้เรื่องอะไร เดี๋ยวครูจะออกมาติวให้นะคะ เพราะว่าอยากให้ น้องๆหนูๆมีโอกาสที่จะได้ทุนนี้มันก็จะแบ่งเบาแบบสำหรับใครที่ชอบจริงๆก็จะแบ่งเบาภาระผู้ปกครองไปได้เยอะเลยนะคะอ๋อแล้วก็ต่อไปก็คือแบบว่าอย่างน้อย เราก็ได้อยู่แบบเขาก็มีค่าใช้จ่ายมีรายเดือนให้เราด้วยนะคะ ถ้าสอบติดก็เยี่ยมไปเลย แต่สอบไม่ติดก็เรียนห้องปกติทั่วๆไปเนาะโอเค ใครมีปัญหาในการเรียนเคมีติดปัญหาตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้โพสต์หรือ inbox ในเพจครูได้เลยนะคะ เราจะผ่านแล้วก็เราจะช่วยกันจนกว่าเราจะเก่งเคมีไปด้วยกันเนาะวันนี้ก็อย่าลืมอยากได้เกรด4เคมีคิดถึงครูนิดนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกๆคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ โอเคเปล่าสวัสดีค่ะ